สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ทำแกงเปรอะเห็ดรวมนะคะ ใส่ใบ นางรักแล้วก็ผักชีลาว อร่อยอร่อยจ้า เห็นไหมคะ ว้าว อร่อยมากเลย มีฟักทอง บวบฝรั่ง หน่อไม้ หน่อไม้ใส่หน่อยนึง แล้วก็ มีเห็ดนางฟ้า แล้วก็เห็ดฟาง แล้วก็เห็ดหอม อร่อยอร่อยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะ สุกแล้วจ้า